สวัสดีค่ะ มาทำเรื่องการฝึกโยคะให้เป็นเรื่องที่ง่ายกันค่ะ เพราะว่าถ้าการฝึกโยคะเนี่ยถ้ายากแสดงว่ามันไม่ใช่แล้วนะคะ การฝึกโยคะควรจะเป็นอะไรที่ง่ายสบายแล้วก็สะดวกกับร่างกายเรามากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะโยคะนี่เราจะต้องใกล้เคียงกับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราให้มากที่สุด สังเกตว่าเวลาที่นำเริ่มให้มีการวอร์มในการฝึกโยคะนำจะเริ่มให้เริ่มจากท่ายืนนะคะ พอยืนเสร็จเนี่ยก็จะให้ยืดมือขึ้นด้านบนยาวๆ แล้วก็พับตัวโดยที่พับลำตัวแล้วก้มลงมาแล้วเอามือเราเนี่ยวางอยู่ข้างๆพื้น มันจะต้องเป็นท่าที่ง่ายค่ะ เริ่มแรกคือถ้าไม่ง่ายไม่ถึงมือวางไม่ถึงพื้นเนี่ย เราก็จะเริ่มจากมือจับขา ทุกอย่างเราต้องทำให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับเรา เช่นเราอาจจะไม่ถึงพื้น เราก็จับขา เราไม่ถึงขาด้วยซ้ำ ไม่ถึงหน้าแข้ง เราก็จับเข่า เราไม่ถึงเข่า เราก็จับต้นขา เพราะบางคน เพราะเวลาเราตึงเนี่ย มันจะตึงไม่เหมือนกันในทุกๆคนนะคะ ลองดูค่ะ โยคะต้องเป็นเรื่องที่ทำแล้วง่าย หรืออย่างเช่น อันนี้คือพับตัวลง อย่างเช่นเรายืนธรรมดาแล้วนำให้เอียงขวาเอียงซ้าย เราก็จะดูอีกว่าเราไปได้แค่ไหน เรายืนไม่ไหวจริง เราก็ หากำแพงจับ แล้วก็ ยืดตัวไปด้านขวาด้านซ้าย ทุกอย่างก็เอาตัวเราเนี่ยพิงกำแพง พิงผนัง พิงเสาเอาไว้ ถ้าเราไม่ไหวจริงๆ เราต้องทำทุกเรื่องให้มันเป็นเรื่องง่ายให้ได้สำหรับเริ่มในการฝึกโยคะนะคะ แต่ถ้าไหว นั่นหมายถึงว่าวันนั้นเราก็พัฒนาไปได้เรื่อยๆ ถ้าไหวก็เอาตัวห่างออกมาจากกำแพงซิ เอาตัวห่างออกมาจากเสาซิ หรือว่า เวลาที่เราพับลำตัวลงไป มือเราถึงพื้นได้แล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ถึงก็ยังไม่ต้องไปไหนทั้งสิ้น อยู่ตรงนั้นทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงนะคะ อย่างเช่นในเคสของนำหลายๆเคสเลย นำจะเริ่มตั้งแต่ คนที่ฝึกเนี่ยจะพับตัวไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะ เริ่มแรกเป็นอาทิตย์เลยค่ะกว่าที่ผู้ฝึกจะพับตัวได้ พอพับตัวได้มือเริ่มแตะเข่าได้ แตะหน้าแข้งได้ ต่อต่อไปมือก็เริ่มแตะพื้นได้จากปลายนิ้ว อ่า ตรงปลายนิ้วสัมผัสนะ แล้วก็มาเรื่อยๆทีละข้อนิ้วข้อนิ้วจนถึงทั้งฝ่ามือ ณ วันที่เราถึงฝ่ามือเราแล้ว นำก็จะเริ่มให้เขาพัฒนาการด้วยการที่ยกนิ้วเท้าทั้งสิบขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการฝึกโยคะนะคะ วันแรกยังไม่ต้องได้ท่าที่แบบเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มแรกวันแรกอาจจะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วันที่สองเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม แบบนี้ค่ะ เราต้องคิดซะให้เป็นเรื่องสรุปในภาพรวมว่าโยคะต้องเป็นเรื่องที่ง่าย ถ้าไม่ง่ายมันไม่ใช่ค่ะ โยคะต้องง่ายสำหรับเราฝึกได้แล้วก็สบายๆ ไม่เจ็บปวดมาก แต่ต้องมีความตึงความเจ็บปวดนิดๆหน่อยๆจากการยืดนะคะ นิดนึงค่ะ เวลาเราฝึกเนี่ยยิ่งถ้าเราได้ครูฝึกนะคะ ที่เขาจะดูรายละเอียดเกี่ยวกับร่างกายเราได้ ดีแค่ไหนละเอียดแค่ไหนเนี่ยตัวเราจะพัฒนาการได้เร็วขึ้นไปเท่านั้นค่ะลองดูนะคะโยคะไม่ใช่เรื่องที่ยากค่ะสามารถฝึกได้ ในหลายๆที่แม้กระทั่ง ที่ที่เรามีแค่ พื้นที่ที่จะยืนเฉยๆแล้วพับตัวเราก็ฝึกโยคะได้ค่ะมันจะมีท่ามากมายหลากหลายให้เราฝึกเพื่อแก้อาการ เจ็บป่วยแก้อาการเจ็บปวดทางร่างกายแก้ปวดคอบ่าไหล่หลังข้อมือข้อเท้า เอวอกเอวสะโพกเนี้ยค่ะเวลาเขาตึงเขาอะไรเนี่ยท่าโยคะหลายๆท่าช่วยในการคลายท่าได้นะคะฝึกโยคะกันค่ะโยคะไม่ใช่เรื่องยากเลยเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะคะนำทำคลิปโยคะไว้ค่อนข้างจะเยอะแยะหลากหลายคลิปมากนะคะค่อยๆตามดูทีละคลิปทีละเรื่องแล้วจริงๆในแต่ละคลิปก็คือท่าฝึกที่มีประมาณหนึ่งนาทีสามนาทีไม่เกินห้านาทีนะคะเราสามารถฝึกตามได้ง่ายๆสบายๆค่ะฝึกโยคะกันนะคะโยคะไม่ใช่เรื่องยากค่ะถ้ายากแสดงว่าไม่ใช่นะคะลองฝึกโยคะกันในทุกๆวันค่ะวันละนิดวันละหน่อยนะคะแล้วพบกันค่ะด้วยสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะบ๊ายบาย